สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีและลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 2 มีนาคมปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 7 กับ 9 1 0 1 1 1 4 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 9 8 1 4 7 4 1เด้อ7 1 4 ก็ได้ 1 4 9 4 7 9 เนาะหรือจะ4 1 7 9 1 7 จับหันเอานะคะ สามัคคี6 กับ 9 7 กับ 4 เนาะเลขมันมาตัวเดียวกันเด้อต่างกันแค่6 6 กับ 9 เนาะ60 61 นะ63 64 67 69 90 91 93 94 96 97 นะคะ694 476 749 693 นะ จับคู่ก็ 6446 6776 7997 9449 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสองแนวทางนี้นี่มันมาเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ